เดินไม่มีผมเดิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ
โอ้มากันเยอะเลย บ้านพี่น้องกันเจองานศพ บวช30 พรรษาสุขมากเดียว
เราเข้าสู่บ้านชาคีนะครับบ้านชาคีตำบลบางหินอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับ เข้าเขตอำเภอกะเปอร์นะครับเขตอำเภอกะเปอร์ สุดเขตสุขสำราญนะครับเข้าสู่อำเภอกะเปอร์นะครับ สาธุครับสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับ สาธุครับสาธุ สาธุครับ บรรยากาศหมอกยามเช้านะครับหมอกยามเช้า ครับผมครับฝากดูแลพระอาจารย์ด้วยนะครับครับ พระรูปนั้นหายไปไหนพระรูปนั้นนะครับ กับ ภูเก็ตนะครับกับภูเก็ตอำเภอถลางนะฮะกับลาสิกขานะครับเนื่องจากลางานได้เท่านั้นนะครับ วัดกลางภูเก็ตนะครับ อำเภอถลาง เป็นภูเขาเล็กๆนะครับสลับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับสลับกันไป ความสูงชันก็พอได้เหงื่อ
โค้งนี้มันมีบ้านคนด้วย หัวโค้งนี้มันมีบ้านคน มีแค่นี้ พอเลยหัวโค้งนี้ก็ต่อไปก็บ้านคน ยาวเลยยาวเลย เลยโค้งนี้บ้านคน น้ำ หน้า
ครับพยายามจะถ่ายทอดให้ยาวที่สุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ถ่ายทอดกันยาวๆนะครับจะได้ไลค์กันยาวๆไปเลยนะครับ
ทำเป็นของขวาง ของซ้าย
คนดูเยอะๆแอดมินก็ จะได้ไลค์กันยาวๆครับ
แยก ด้านหน้านี้ นะครับเป็นหมู่บ้านคนนะครับ โค้งไปก็จะมีบ้าน หมู่บ้านนะครับ แม่ถึงหน้าบ้านนะบูมแล้ว
ติดตาม01จาก โมบายกู้ภัย
ว2ครับ
ตอนนี้น้ำ เราไปถึงกระเปอแล้วน้ำที่อยู่ในรถลงที่โรงพยาบาลหมดเลยถูกต้องไหม
ถูกครับถูก
ทราบ เราต้องแจ้งโรงพยาบาลอีกทีเพราะเขานึกว่าเป็นแค่ไม่กี่แพ็ค10 20 30อะไรประมาณนี้เปลี่ยน เดี๋ยวประสานโรงพยาบาลอยู่เปลี่ยนตอนนี้
น้ำทั้งหมดนะครับภายในวันนี้นะฮะที่ได้รับบริจาคในวันนี้นะครับ หลวงตาบริจาคต่อให้กับโรงพยาบาลกระเปอทั้งหมดนะครับโรงพยาบาลกระเปอทั้งหมดนะครับ
ทราบ
เพื่อนำน้ำที่บริจาคให้กับโรงพยาบาลกระเปอนำส่งต่อให้ศูนย์โควิดนะครับ ของอำเภอกระเปอนะครับ
ตั้งกน8
และอนุญาตนำน้ำบางส่วนนะครับ ไปใช้ บริโภค ภายในศูนย์กู้ภัยระนองสงเคราะห์จุดอำเภอกระเปอครับ ปู่ครับ น้ำวันนี้ที่ได้รับบริจาคทั้งหมด จะให้นำมอบให้กับโรงพยาบาลกระเปอทั้งหมดเลยนะครับ เข้าเพราะว่ามีศูนย์โควิดครับ ครับปู่ครับ
มีรถไม้ข้างหน้ามีรถไม้ข้างหลัง18ล้อพ่วงสวนขึ้น
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ น้ำนะครับน้ำที่ได้รับการถวายหลวงปู่จากวันนี้นะครับ หลวงปู่ จะบริจาคต่อให้กับโรงพยาบาลกระเปอเพื่อนำไปใช้กับศูนย์โควิดนะครับ ในเขตโรงพยาบาลในเขตอำเภอกระเปอ ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลกระเปอนะครับ วันนี้ถึงตัวเมืองไหมครับ ตัวเมืองกระเปอ น่าจะเลยนะครับตัวเมืองกระเปอ
1801เรื่องนี้ประสาน โรงพยาบาลเรียบร้อยจุดลงน้ำ
ทราบครับทราบ
เมื่อกี้เห็นมีอีกส่วนหนึ่ง ให้กู้ภัยถูกต้องหรือไม่หรือยังไงเพื่อน
ถูกต้องครับถูกต้อง ให้กู้ภัยนำกลับไปใช้ที่ศูนย์นะครับ
ทราบ ถ้าเกิดสะดวกไหมครับถ้าเกิดเพราะว่า จุดผ่านของหน่วยผมอยู่ในวัดน่ะวัดตรงโค้งนะครับเกิดหกล้อเลี้ยวเข้าวัดแล้วก็เอาไปลงแล้วก็ ออกมามันจะ ส่งผลล่าช้าไหมครับ
กรณีนำน้ำส่งนะครับเดี๋ยวดูปริมาณน้ำนะครับอาจจะ มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยประสานกันอีกรอบนะครับ
ครับเพราะผมหน่วยของผมอยู่ในวัดนะครับวัดของวัดธรรมาวุฒารามนะครับตรงโค้งนะครับ มันจะเป็นจุดผ่านของเราพอดีเกิดหกล้อวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปเอาน้ำลงสักส่วนหนึ่ง แล้วก็ก่อนจะผ่านตลาดนะครับ แล้วก็พอผ่านตลาดเสร็จก็ไปเข้าโรงพยาบาลนะครับเกิดทางหกล้อสะดวกก็ของผมน่าจะไม่มีรถกระบะถ่ายยังไงเดี๋ยวผมประสานอีกทีแล้วกัน
ได้ครับได้ อาสานำเลยครับอาสานำรถหกล้อเข้าไปเลยนะครับ
ทราบครับ
สองข้อความ61ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 4นะมุ่งหน้ากับเปอร์นะครับ เราอยู่บริเวณบ้านชาคีนะครับบ้านชาคีอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง อีกไม่กี่โลนะครับอีกไม่กี่กิโล เราก็จะเดิน ขึ้นเขา ชาคีครับ สูงชันพอสมควร ขออนุญาตนะครับรถนำที่เปิดสัญญาณไฟด้านท้ายนะครับ เป็นไม่ได้ขอขึ้นนำด้านบนด้านหน้าเลยครับ
28ครับ28ปล่อย รถลง
สองข้อความครับ61ครับ สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับนั่งตัวตรงๆให้หลวงตาขอให้พรนะครับสาธุครับ
กี่เมตรกี่เมตร
จับน้ำนะครับจับน้ำถวายนะครับจับน้ำถวายนะครับ ยกได้ยกนะครับ สาธุครับสาธุครับ
น้ำไว้ข้างหลังนะครับน้ำ
ผ้าปูวางของได้ครับ แต่พับให้เข้าใกล้ตัวมากที่สุดนะครับถ้าเป็นเสือให้ขยับออกชายเสือเลยครับ ขยับออกมาชายเสือเลยครับ ผ้าจับใส่มือไว้ครับจับเทินบนน้ำก็ได้นะครับ สาธุครับสาธุ
เดี๋ยวน้ำไว้ข้างหลังอันนี้
สวัสดีนะครับ FC 907 user นะครับ 922 ครับ สวัสดีครับ FC แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ ยกถวายเลยครับ ยกถวายเลยนะครับ สาธุครับ สาธุครับ ยกขึ้นถวายเลยครับ สาธุครับ
ว่าน้ำขึ้นข้างหลังเดี๋ยวเดินถึงชาตรีก็พอแล้วเอา
อีก 14 กิโลนะครับ ถึงกะเปอร์นะฮะ 66 กิโลถึงระนอง บนเส้นทางหมายเลข 4
14จากอำเภอถ้าไปวัดอัมพวันบวกไปอีก10
อ๋อครับ
ครับผม
วัดอัมพวันใช่ไหม
ครับที่โมกพวง มันเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับ กะเปอร์
อ๋อครับ
ถ้ายังไงก็ให้ หลวงตากำหนดให้อีกทีนะครับ
เดี๋ยวต้องกราบเรียนอีกรอบ
ครับผม
ภาพบรรยากาศสายๆวันนี้นะครับภาพบรรยากาศสายๆวันนี้นะครับ บนเส้นทางหมายเลข 4มุ่งหน้ากำเปอร์นะครับมุ่งหน้ากำเปอร์ อีกประมาณ13 โลนิด